สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Imim Recipe เสนอเมนูปีกไก่อบซอส DIY นะคะ จะเป็นยังไงเรามาชมกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่ใช้นะคะ ไก่ปีกกลางค่ะ แล้วก็ผักตามชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นของโปรดลูกสาวทั้งนั้นเลย น้ำมันมะกอก เกลือพริกไทย และนี่ก็คือซอส DIY ที่ว่านะคะ ก็คือซอสที่เราสะสมมาจากอาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้ลูกมือเป็นลูกสาวนะคะ มาช่วยคุณแม่คนค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในชามผสมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ปรับตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานชอบเค็มยังไง ชอบเผ็ดยังไงเติมพริกได้อีกนะคะ พอดีอันนี้ทำให้ลูกสาวทานนะคะ ก็เลยจะทำไม่เผ็ดมากค่ะ เตรียมชามที่เราจะเอาเข้าเตาอบไว้นะคะ แล้วก็ใส่ทั้งหมดลงไปคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อคลุกทั่วแล้วนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนเข้าเตาอบค่ะ ทั่วค่ะ ซอสเคลือบสวยงาม เตาอบนะคะ อันนี้เราไม่ได้วอร์มก่อนนะคะ ตั้งไฟความร้อนไว้ที่ 250 องศานะคะ อบ 30 นาที พอถึงครึ่งทาง 15 นาทีก็เอามาคลุกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ไก่สุกทั่วเลยค่ะ แล้วเราก็จัดลงจานให้สวยงามนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ไก่อบซอส DIY ทานกับข้าว มันฝรั่งอบ หรือว่าพาสต้าก็อร่อยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมช่องเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ